ษใครไม่ได้นะถ้าเกิดเงินขาดต้องโทษตัวเองครับผมมาส่งพัสดุที่มีเก็บเงินยอดเยอะๆลูกค้าจ่ายเป็นเงินสด ให้ยืนนับตังค์ ให้จบก่อนนะครับ ถ้าเกิด เราขึ้นรถแล้วไปนับตังค์เงินขาดนี่ไม่รับผิดชอบนะครับผม หนึ่งสองสามอันนี้ขาดใบหนึ่ง อันนี้ขาดใบหนึ่งนะ
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ครบครับ100 บาท หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ 100 บาท หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 4,000 200 200 300 400 500 6 7 8 9 10 450โอเคในกรณีที่เราไม่นับตังค์แล้วก็หยิบตังค์ขึ้นมาไว้บนรถนะครับ โทษใครไม่ได้นะถ้าเกิดเงินขาด ต้องโทษตัวเองครับผม บางทีเงินมันอาจจะครบครับ แต่ว่าฝากไว้ให้คนที่บ้านรับแทน หรือว่าคนที่บ้านอาจจะเอาไปใช้อะไรเงี้ย คือไม่ได้บอกกันคนจ่ายก็ไม่รู้ก็มา แต่เราเพื่อความชัวร์ครับ เราจะนับทุกครั้งครับ ยอมเสียเวลาหน่อยครับ เงินทุกบาททุกสตางค์มีค่าครับผม